สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูทราย คุณครูทรายนะคะ จะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ กิจกรรมของเรานะคะ สอดคล้องกับหน่วยที่สิบครอบครัวสุขสันต์ค่ะ กิจกรรมของเรามีชื่อว่า ฉีกตัดปะตัวเองจากกระดาษสีค่ะ เรามาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ เด็กๆ อุปกรณ์ที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆนะคะ หนึ่ง ถุงกระดาษค่ะ ถุงกระดาษนะคะก็จะแปะรูปเด็กผู้ชายและเด็กผู้หญิงนะคะ ถ้าเด็กผู้ชายก็จะได้รูปภาพเด็กผู้ชาย แต่ถ้าเป็นเด็กผู้หญิงก็จะได้รูปภาพเด็กผู้หญิงค่ะ สองนะคะ มีกาวค่ะ เด็กๆก็จะได้กาวขวดเล็กนะคะ สาม สีไม้ค่ะ สี่ เศษกระดาษนะคะ ที่คุณครูตัดไว้ให้เด็กๆนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าที่บ้านเด็กๆนะคะ มีกระดาษสีอื่นนอกเหนือจากที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆก็สามารถนำมาฉีกตัดปะร่วมด้วยกันได้นะคะ เรามาดูวิธีการทำเลยนะคะ เด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะในการทำให้เด็กๆนะคะนำสีไม้มานะคะระบายสีบริเวณ ตรงทรงผม หน้า คอ มือ ทั้งสองข้าง ขาและรองเท้าค่ะ เรามาระบายสีกันเลยนะคะ เด็กๆวิธีการระบายสีนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ค่อยๆระบายสีไล่จากขอบก่อนเลยนะคะ เด็กๆ ระบายที่หน้าเลยค่ะเด็กๆลองสังเกตนะว่าหน้า แล้วมีบริเวณไหนอีกไหมคะ ที่เราต้องใช้สีไข่ ถ้าตรงไหนที่เราต้องใช้สีไข่นะคะ ก็ให้เด็กๆระบายไปทีเดียวพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็มีตรงหูนะคะ ที่ระบายสีไข่ มือ แล้วก็บริเวณขาค่ะ คุณครูนะคะก็ระบายสีเนื้อเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆต่อไปเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะระบายอะไรกันต่อ ต่อไปนะคะ คุณครูจะระบายรองเท้านั่นเองค่ะ แล้วแต่เด็กๆเลยนะคะว่าอยากได้รองเท้าสีอะไร เด็กๆก็เลือกสีระบายได้เลย คุณครูเลือกสีม่วงนะคะในการระบาย เวลาที่เราระบายสีนะคะ ให้สายตาของเด็กๆนะคะ มองที่สีของตัวเองด้วยนะ สายตาไม่วอกแวกไปมองที่อื่นนะคะ เด็กๆตอนนี้นะคะ คุณครูกำลังระบายทรงผมเด็กผู้ชายอยู่นะคะ ด้วยสีดำค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่าคุณครูจะระบายสีตรงทรงผม หน้า หู คอเสื้อ ปกเสื้อ และตรงคอ มือทั้งสองข้าง ขาทั้งสองข้าง ถุงเท้า และรองเท้านั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าตรงเสื้อและกางเกงทำไมคุณครูถึงไม่ระบายสี เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าตรงเสื้อนะคะ และกางเกงคุณครูจะให้เด็กๆนะคะฉีกตัดปากกระดาษลงไปนั่นเองค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะเด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะในการฉีกตัดปะนะ ให้เด็กๆนะคะนำกาวนะคะเทใส่ภาชนะที่เราสะดวกนะคะ เพื่อที่จะนำมาทาตรงกระดาษนะคะ ใช้นิ้วชี้นะคะในการจิ้มกาวนะคะ เพียงนิดเดียวพอ แล้วก็ค่อยๆทาบริเวณเสื้อค่ะ เด็กๆจะฉีกตัดปะนะคะ ตรงเสื้อหรือกางเกงก่อนก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆสะดวกเลยค่ะ ไม่ต้องจิ้มเยอะนะคะ ค่อยๆจิ้มนะ ถ้าเด็กๆนะคะ เลือกที่จะทำเสื้อก่อนก็ให้ทากาวที่บริเวณเสื้อค่ะ ยังไม่ต้องทากางเกง เพราะว่าถ้าเราทากางเกงด้วยนะคะ แล้วเรายังไม่ปะกระดาษลงไป กาวก็จะแห้งเร็วค่ะ คุณครูเลือกที่จะทำเสื้อก่อนนะคะ ก็จะนำเศษกระดาษนะคะ มาแปะไว้ที่เสื้อค่ะ เวลาปะนะคะ ค่อยๆปะไล่จากขอบนะคะ เด็กๆ หยิบมาทีละชิ้นนะคะ ค่อยๆปะลงไป เสื้อของเด็กๆนะคะ เลือกเอาเลยว่าเด็กๆอยากได้สีอะไร เด็กๆก็สามารถประกระดาษลงไปได้เลยค่ะเวลาที่ปะกระดาษนะคะ สายตากับมือนะคะ ต้องประสานกันนะคะ เด็กๆไม่วอกแวกนะคะ ถ้าเกิดว่ากระดาษที่คุณครูเตรียมให้เด็กๆนะ ชิ้นใหญ่เกินไป เด็กๆก็สามารถฉีกกระดาษให้ชิ้นเล็กลงได้นะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะทำแขนทั้งสองข้างนะคะ เป็นสีอื่นนะคะ ครูจะใช้กระดาษสีเหลืองนะคะ ในการทำแขนนะ แขนเสื้อนะคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะทากาวที่กางเกง ค่อยๆใช้นิ้วชี้ในการทานะคะ เวลาทาตาประสานที่นิ้วมือนะ คุณครูนะคะจะเลือกกางเกงสีส้มค่ะ แปะที่ขอบก่อนนะคะ เด็กๆค่อยๆไล่มานะ เห็นไหมของคุณครูนะคะ ก็ยังมีสีขาวอยู่นะคะ ก็ค่อยๆปะทับค่ะ ถ้าเกิดว่ากาวแห้งเด็กๆก็จิ้มกาวนะคะ ค่อยๆทาบริเวณที่จะปะได้เลย เด็กๆไม่ต้องกลัวนิ้วเปื้อนนะคะ ถ้านิ้วเปื้อนเราสามารถล้างออกได้ค่ะเด็กๆ อ่ะ คุณครูนะคะก็ประกระดาษเสร็จแล้ว แต่ว่าเด็กๆเห็นไหมคะว่าครูเนี่ยยังไม่เรียบร้อย เพราะว่าตรงนี้นะคะ ยังมีกระดาษที่ยังไม่ติดกาวทุกชิ้นเลย ต้องทำยังไงคะ รู้ไหม เราต้องเคลือบกระดาษนะคะ ด้วยกาวอีกครั้งหนึ่งค่ะ วิธีการเคลือบนะคะ ใช้กาวในการทากระดาษซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจะใช้นิ้วมือหรือจะใช้ไม้ในการทำก็ได้นะ แล้วแต่เด็กๆจะสะดวกเลยค่ะ ค่อยๆทานะคะ ปาดไปทางเดียวกันนะ นิดเดียวพอนะคะ ไม่ต้องจิ้มเยอะ เด็กๆไม่ต้องกลัวกาวจะหมดนะคะ เพราะว่าคุณครูเตรียมกาวให้พอสำหรับในการทำกิจกรรมนะคะ ถ้าเด็กถ้าเด็กๆนะคะ ถนัดใช้นิ้วก็สามารถใช้นิ้วในการเขี่ยได้นะพอเกลี่ยแล้วนะคะ เราจะได้แบบนี้นะคะ เราก็รอกาวแห้งนะ ถ้ากาวแห้งเสร็จแล้ว แสดงว่าเด็กๆทำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะถุงกระดาษ แล้วก็ฉีกตัดปะโดยฝีมือเด็กๆ สวยไหมคะเด็กๆ อย่าลืมทำกันนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะ บ๊ายบาย